ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์ที่สามมกราหกเก้า ก็ร้านเครื่องเสียงสุชินวันชัยเครื่องเสียงมือสองนะคะ เบอร์โทรเหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สาม สาม หก ห้า คุณวันชัยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สาม สาม หก ห้า ค่ะ ก็ พิกัดร้านก็ชื่อชื่อร้านได้เลยค่ะ สุชินวันชัยเครื่องเสียงมือสองค่ะ ก็วันนี้หนูอยู่ร้านเนาะก็ โทรเบอร์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ค่ะ แต่ถ้าอยากเรื่องรายละเอียดหนูแนะนำให้โทรหาคุณพ่อนะคะ จะดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ของเข้าใหม่เป็น Infinity Kepa หกร้อย ค่ะ ตัวนี้หนูเปิดไปแล้ว มันมาอย่างนี้ค่ะ มาแบบยังไม่ทันได้เปิดห่อ ก็ น่ารักค่ะ สีน่ารักไม้หนักอึ้งเครื่องหนัก ตัวมันหนักอึกเลย Kepa หกร้อย นะคะ รุ่นมัน Infinity เดนมาร์กเลย
ผลิตที่เดนมาร์กครับ
อ๋อ สีเทา หน้าเทา ดอกหกนิ้ว มีซับข้างด้วยค่ะ ดอกสิบนิ้วนะคะ
อ๋อ
ซับข้างดอกสิบนิ้ว
ไม่ขยับเลยหนักหนักจัด
นี่มันหนัก <laughs> ขยับยากค่ะ ก็ แหลม ตรงนี้แล้วก็มีนี่หกนิ้วเนาะ ข้างหลังก็ยังสวยค่ะ
ปึ๊บ
ไม่ค่อยมีริ้วมีรอยอะไร ยังสภาพดีอยู่ค่ะ นี่ ยังสวยอยู่ มี เป็น เป็นสีด้วย อะไรนะใบวาย อืม สภาพ น่ารักเลยค่ะ สีก็น่ารัก ตัวก็น่ารัก แล้วเขาก็มีตัวนี่ด้วย เป็น Kepa Center เหมือนกันค่ะ เป็นตัว Infinity เนาะ ลอง อันนี้เบอร์โทรตัวนี้ถามคุณพ่อเลยค่ะ ตัว Infinity เนาะ หนูอยากให้ถามคุณพ่อมากกว่าจะได้ละเอียดดีกว่าเนาะ เออ Kepa Kepa Center ใช่ไหมรุ่นมัน
ใช่ครับเคปป้าเซนเตอร์
อืม Infinity ตัวใหญ่อยู่แล้วก็หนักด้วยค่ะ
อืม อ๋อมีเก็บมุมให้ด้วย
<laughs> กันรอย
อึ๊บ
หนัก เห็นเล็กๆแค่นี้หนักนะ ไม่เล็กหรอกใหญ่อยู่
ใหญ่หนักโห ยี่สิบโลได้มั้งเนี่ย
ถ้าคนเคยมาร้านก็จะพอรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่ นอกถ้ามาเห็น <laughs> นี่เทียบกันกับไอ้เครื่องข้างล่างก็เลย
เดี๋ยวดีกว่า
เริ่มเลย หนักด้วย เป็นสิบโลได้มั้งคะ เล็กๆ <laughs> ปาดไปเสียวไป
อืม
ดีนะเขาห่อไม่ใกล้ เขาห่อย้อนหยวน สวย
ต้องค่อยๆนะฮะ รีบไม่ได้ เข้ามือยังไม่กลัวเข้าลำโพงเลย
<laughs>
นี่ครับ
คัตเตอร์ก็คมด้วย
ต้องค่อยๆแงะ
ออกยากอยู่มัน
เพราะมันกว้าง
ยาวกลัวหัก
มีขาหลายจุดอ่านี่
แต่เป็นแบบขานะคะ ขาเสียบ นี่สามดอกเลย เท่ากันเนาะหกนิ้วกับสามนิ้วปะสามนิ้วสี่นิ้ว กับหกนิ้วสามนิ้วหกนิ้วกับสามนิ้วเนาะ มีรูลมสองข้าง สวยงาม เดี๋ยวลองถามราคากับคุณพ่อดูอีกทีนะคะ เบอร์ เบอร์ที่บอกไปตัวต้นเลยค่ะ เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าสี่สามสามหกห้าค่ะ แอดไลน์เบอร์นั้นก็ได้ค่ะ ก็ให้จะได้แบบขอรูปขออะไรให้ถามคุณพ่อได้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้คุณพ่อเอง แล้วก็เขาจะได้ส่งให้ในไลน์ได้ดูอีกทีนึงค่ะ ส่วนหนูไม่มีไลน์นะคะ
อืม
มีแค่เบอร์นั้นอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ
นี่เป็นใบวายเหมือนกันเลย เอาใบวายเนาะสวย แคปป้าเซ็นเตอร์ค่ะรุ่นมัน น่ารักด้วย งาม
ครับ Made in Denmark
เช็ดเช็ดนิดหน่อยก็สวยแล้ว ฝุ่นมัน <laughs> เกาะค่ะก็เดี๋ยว มาดู เออ ใช่ ซับ นี่ ซับ นี่ยังไม่ได้แกะ แล้วแกะมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ตัวดอก สิบ นิ้ว ซับอะไรวะ อ๋อ นี่ไง เอ็ม เค เหมือนกัน เหมือนตัวที่แล้วที่เป็น วี สิบสอง ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ สิบ รุ่นใหญ่กว่านะคะ ก็ข้างหลังจะประมาณนี้ แกะหลังดูไหม หรือว่าไม่เอา
อ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวนี้ให้ดูดีกว่า
หรือว่าหมุนไอ้นี่เอาก็ได้ หนักค่ะ หนักกว่าตัว วี สิบสอง
เป็นรุ่นใหญ่กว่าครับ
รุ่นใหญ่กว่า ตัวนี้ราคา สามหมื่น เท่าไหร่นะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ก็ยังมีโปรลดอยู่ค่ะ พ่อบอกว่าลดถึงวันอาทิตย์เลย
จนกว่าเขาจะกลับมานะฮะ
ขยายอืม ขยายให้ ก็วันอาทิตย์แหละค่ะ ขยายให้อีกนิดหน่อย ตัวนี้ก็อาจจะลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยประมาณ เอ่อ K เอ้ย เอ็กซ์ สิบ เอ็ม เค ตัวนี้ข้างหลังอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีเขามีเขามีลำโพงข้างล่างด้วยนะครับ
สวยๆ อ๋อ ใช้เป็นลำโพงสองตัวชนหากันนะคะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
มีรูระบายมีอะไร อันนี้หน้าดอก สิบ นิ้วนะคะ
นี่
นี่สิบนิ้วแล้วก็มีรูแบบนี้ นี่เขาจะเป็นดอก เอาให้ดูไงดี
ยิงขึ้นมาข้างบนนะ
แบบนึงมันเป็นดอกเห็นไหมมันเป็นดอกชนกัน
ใช่ใช่ครับ มันจะยิงขึ้นมาข้างบน
ยิงขึ้นมาบนชนกันสองตัว
ไอ้ที่โล่งๆนี่มันเป็นระบายอากาศนะครับเนี่ยไม่ต้องตกใจ
รูระบาย <laughs> รูระบายเขาโอเคค่ะดอกสิบนิ้วสวยๆเลย โอเค ไปดูสายดีกว่า ข้างหลังก็ให้ดูว่าพอมีอยู่นะคะ ตัว วี เค เอ้ย วี สิบสอง ตัวนี้มีคนจองแล้ว แล้วก็
ครับ มาปุ๊บไปเลย
พวกนี้ยังมีอยู่อ่ะแล้วก็คอร์ดเหลือ เหลือสีแดงสองคู่นะคะ สีดำมีลูกค้าเอาไปแล้ว ตัวนี้ได้สวยๆเลยค่ะ มือสอง สภาพสวยๆ กล่องยังไม่ได้เปิดเลย เก่าเก็บ <laughs> มาเปิดดูได้ค่ะ อีกตัวนึงก็สีแดงเหมือนกันเนาะ
โฟมคู่มือครบให้
หมื่น หมื่นห้าห้า ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถึงวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์เท่านั้นเลยที่ลดอยู่ทั้งหมดนี้ ทุกอย่างก็จะไม่ลดแหละ ถ้าเลยวันอาทิตย์ไปนี่ ให้ดูคร่าวๆ อ่ะมา มาดูสายดีกว่า ของ Audio Quest ก็ มี เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัว Thunderbird แล้วก็ อันนี้อะไร อันนี้ Pegasus ค่ะ Thunderbird ดู Thunderbird ก่อน มีตัวกรองเรียบร้อยไฟทุกอย่างติดปกติ นี่นะคะ ตัวนี้ยาว เท่าไหร่นะ เมตร เมตรห้าสิบค่ะ ประมาณเมตรห้าสิบ ไอ้นี่ก็ นี่ประมาณเมตร เมตรหนึ่งได้ ตัวเพกาซัส ใช่ไหม เพกาซัสปะวะ ใช่ค่ะ เพกาซัส เมตรหนึ่งได้ เป็นมือสองนะคะ สภาพยังโอเคอยู่ มีรอยนิดๆหน่อยๆ ตามการใช้งานเนาะ อันนี้เป็นสายซิงเกิลนะคะ ไม่ใช่ bi-wire ตัวนี้ยาวสองเมตร Thunderbird Zero ค่ะ ตัวนี้ มีกองเหมือนกัน อยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้สวยๆเลย เป็นอะไรนะ นี่ Signature อ๋อ Signature ตัวนี้สายใหญ่หนักด้วย น่าจะ มี สองโล สามโลอยู่ มันหนักเหมือนกันค่ะ สภาพสวย รอยน้อยมากค่ะ Signature ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Oak Oak ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้ได้ทุกอย่างปกติ ตัวกรองปกติ จะเป็นสองตัวนี้จะเป็น bi-wire นะคะ สองออกสี่ ส่วนตัว เอ่อ Thunderbird Zero นั้นจะเป็นสองออกสองเป็นซิงเกิลค่ะ ตัวนี้เป็นสายไฟ Thunder นะคะ สายไฟ Thunder Audio Quest เหมือนกัน ใช้ได้ปกติตัวกรองเนาะ อืม เอ ซี ค่ะ ตอนนี้ก็สายไฟสายพวกสายอ่ะที่เป็นดีๆหน่อยก็จะมีเท่านี้ค่ะ หกเส้นนี้ แล้วก็มีอะไรมาอีกไหม เออ
Accuphase สี่แปดศูนย์
E E สี่แปดศูนย์
นี่ฮะ
วันนั้นไม่ได้เปิดให้ดูนี่
เอาเอาออกมาแล้วนะครับผม
นี่เอาออกมาแล้วนะคะ สภาพกิบๆเลย เหมือนของใหม่เลย
สีสำริดสวยเลยอ่าเปิดตรงนี้ท่านี้กดตรงนี้นะ
เปิดตรงนี้นะคะเปิดปุ่มตรงนี้นะคะ อย่าง
กดเข้าไปนะครับ
อย่างแงะหน้ากาก <laughs> ก็จะมีอะไรหลายๆอย่าง ตรงนี้ ปุ่มควบคุมเขา แล้วก็มีรีโมทด้วยใช่ไหม
มีอยู่ในกล่องไม่ได้ออกมา
อืม อืม หน้าปัดสวย สภาพเหมือนใหม่เลยนะ
เฮ้ยต้องเปิดให้ให้ลูกค้าดูไหมเปิดเฉยๆเนี่ย
เปิดไฟเหรอ อ๋อ
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยที่
เอาเหรอ คิดว่าเสียบไปแล้ว
เนี่ยโอเค
โทษโทษโทษ นี่ สวย ไฟหน้าปัดครบ สวยหมด เสียงเพราะค่ะ ลองแล้ว เสียงแบบใสใช่ หวานใช่ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง มันสภาพเหมือนใหม่มาก แบบ แบบดูดิ รอยแทบไม่มีอะไรเลย นี่ ข้างหลังจุกครบทุกอันเลยนะคะ
นี่ก็ ใช่ครับนี่
จุกยังครบอยู่ทุกอันเลย ยังพอมีส่วนลดให้อยู่นิดหน่อยค่ะ มันอาจจะลดไม่ได้เยอะ ไม่ได้ อาจไม่ได้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่า ยังพอมีส่วนลดบ้าง เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ลดเยอะค่ะ นี่ให้ดูหน้ากันอีกครั้งนะคะ ว่าตัวนี้หน้าสวย เท่านี้อ่าสวยเลย ส่วนอื่นๆก็ยังพอมีอยู่ แล้วก็มี Macintosh เอ็ม เอ หกห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ยัง ยัง ยังมาดูได้นะคะ พวก Accuphase ที่เป็น ซี ดี ทั้งหลายเข้ามาดูได้ค่ะ ก็หนูอาจจะอัปเดตสินค้าประมาณนี้ไม่ได้เยอะเนาะ ให้ดูอะไรดี เออ ซี ดี ก็ยังเป็นนั้นหนูบอกแบบปะ ไอ้ตรงเนี้ยที่สองร้อย สองร้อย สามร้อยอะค่ะ มันจะสิบแถมสองนะคะ
ใช่ครับ
เพลงไทยนิดหน่อยก็สองร้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสามแผ่นร้อย เพลงไม่ใช่ไม่ดีนะคะ เพลงดี เพลงดี แต่ว่ามันที่มันแผ่นละร้อยค่ะ เอามาทำโปรสามแผ่นร้อยเฉย ก็เจอเพลงดีๆเยอะ นี่ ส่วนเครื่องหลายแหล่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่ ตัวนี้ราคาเจ็ดสี่หมื่นเจ็ดนี่ขายคู่นะคะ พี เอส อ่ะ มันเป็นทำอย่างละข้างเอา ก็มีของอยู่ประมาณนี้นะคะ ของที่ยังอยู่ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูได้ค่ะ โทรหาเบอร์หนูก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ค่ะ ส่วนข้อมูลรายละเอียดในเครื่อง พวกลำโพง พวกเครื่องอะไรต่างๆ แนะนำให้โทรหาคุณพ่อนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สาม สาม หก ห้า ค่ะ ก็โทรเข้าเบอร์นั้น แล้วก็ไม่ add ไลน์เบอร์นั้นก็ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง add ไลน์เบอร์นั้นส่ง รูปแคปรูปไปให้เขาแล้วก็ถามรายละเอียดที่นั่นเลยง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าถามหนูบางทีก็อาจจะให้คำตอบได้บ้างไม่ได้บ้างอาจจะเสียเวลาลูกค้าเยอะค่ะ <laughs> แนะนำให้โทรหาคุณพ่อเรื่องรายละเอียดค่ะ แต่ แต่เข้ามาหรืออะไรมาโทรมาหาหนูก็ได้ค่ะ แต่หนูเปิดตลอดนะคะ ไม่ได้ปิดเนาะ เครื่องประมาณนี้เลยค่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะที่นั่งดูคลิปเนาะ ส่วน ลูกค้าคนไหนจะเข้ามาหรือสนใจอะไรติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ